อย่าลุมเยอะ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 มึง2-1พออย่าลุมเยอะ
ใครแท็กปืนแท็กไปใครแท็กปืนแท็กไป
อย่าลุมเยอะมึงแท็กปืนหน่อยอย่าให้ปืนได้เล่น มึงดักดิมึงอากาศไปดิมึงอัดไว้มึงอัดไว้มึงอัดพอยไปดิ อัดพอยไว้อย่าให้ออกอย่าให้ออกถูกกระจกขอปืนหน่อยถูกกระจกอย่าแรงอย่าแรงถูกกระป๋องยิงดิ ถูกกระจกยิง
อัดเลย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 ไม่ต้องออกไม่ต้องออกปืนยิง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 
ตกขอคนเดียวขอคนเดียว
ได้พาว
ถ้าเอา
ล่วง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 
อยู่เพนเห็นเขาอยู่ข้างนอกนะ เพนเห็นอยู่ข้างนอกอ่ะ อ้าวเหี้ยข้างใน
อ้าวไม่เป็นไรปล่อยเลยปล่อยเลยงั้นหลุดตัวหนึ่ง ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยเลยปล่อยเลย โอเคเฮ้ยขึ้นไปซัดดิขึ้นไปซัดก่อนดิขึ้นไปซัดฟังกู ขึ้นไปซัดเลยขึ้นไปซัดเลย
เฮ้ยเรามาเล่นบนถนนแล้วนะ เฮ้ยมึงเอาดิ ขอคนนึงขอถูกกระจกโทษถูกกระจกเอาคนรถมึงปั๊มรถออกมาดิ
ฟังกูเงาคุณปูกระจายเสียงเงาคุณปู มึงลงดิอุรุดล่วง เสียงไม่อย่าแผ่วถูกกระจกตีเสียงไม่อย่าแผ่ว กูขอเสียงดังๆ
ไอ้เหี้ยอะไรไอ้แก่คิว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 เฮ้ย GTB เหลือบน้ำเงินน่ะถือปืนคนนึง มึงสิโง่ไอ้แก่คิว
ถูกกระจกพยายามยิงให้ล่วงหน่อยครับ
อย่าหลุดนะอย่าหลุด
มึงโฟกัสด้วยนะมึงโฟกัสด้วยนะทุกคนนะ เสียงมึงอย่าแผ่วนะมึงตะโกนบอกเพื่อนด้วยนะใครเป็นไรใครโดนอะไรอ่ะ
เฮ้ยอย่ากระจายอย่ากระจายอยู่ถนนเลนกลางนะอย่าหลุดนะ
อัดมันมีคุณปูมันมีคุณปูมันมีคุณปู
ปีกก็ปีกกูเดือดร้อนทำไมเนี่ย
เพื่อนเรานอนเพื่อนเรานอนเพื่อนเรานอน สวยครับ
เฮ้ยถ้ามีโอกาสตีมันอะตีแล้ว
มันลงมันลงมันลงคนมันลง ตีหิ้วมันลงมันลงคนหนึ่ง ลงให้มันลงดิ
เฮ้ยอย่าลืมแท็กปืนนะที่วางไว้อะ
มึงลงไปช่วยเพื่อนคนดิ มึงลงไปช่วยเพื่อนหน่อยมึงลงไปช่วยเพื่อนหน่อย
มีลงอยู่ตรงนึงอ่ะเกาะกลางถนนน่ะตรงใกล้ๆเราสีชมพูมีคนนึง
ไอ้บ้าไม่ลงไอ้บ้าไม่ลงขึ้น
ไม่เนี่ยแก่เหี้ยพูดมาแก่คิว
มันเอาปืนกดอยู่ คันที่มึงแท็กปืนอย่าลืมแท็กปืน
ไอ้เหี้ยมึงช่วยพยงพี่คิวหน่อยนะเหี้ยแก่จะลง
มึงโฟกัสปืนกันด้วย มึงเล่นด้วยกัน
ลงให้หน่อยลงให้หน่อยลงให้หน่อย ขอลงให้หน่อยได้ปะ
มึงเห็นป่ะข้างหลังอ่ะมึงฟังกูดิมึงเห็นป่ะข้างหลังอ่ะมึงไปเอามันดิมันล่วงอยู่คนนึงอ่ะมันล่วงอยู่อ่ะมันล่วงอยู่อ่ะอย่าให้มันขึ้นรถ มึงลงดิมึงลงตรงสะพานเนี่ย
ตีได้เปล่า
มึงลงเอามันดิ มึงลงเอามันดิ มึงลงเอามัน พวกมึงลงเอามันลงเอามันมันล่วงอยู่มันล่วงอยู่
ลงไปเอามันเลย แล้วมึงก็ดัน KS ออกจากวงตรงนี้
กระจายเสียงมึงลงมึงลง มึงลงมึงลงเอามัน
ไอ้บ้านเอาไอ้บ้านเอาไอ้บ้านเอา
มึงลงเอามันมึงฟังกู มึงลงเอามัน ไอ้แผนมึงทำลงดิ มึงลง มึงลง
เฮ้ย KS หนักเกินแล้วตรงเนี้ยมึงเอา KS ออกดิ
มึงลงมึงลง
เจ็ดลงไปช่วยดิเจ็ด
มึงลงมึงลง ไอ้แผนมึงบอกทุกคนลงดิมึงลงตรงนี้ดิลงที่มันหนึ่งคนเนี่ย
ลงไปช่วยเจ็ด
มึงกรุ๊ปลงตรงนี้เลยมึงเอามันอย่าปล่อยให้เพื่อนโดนตี
เจ็ดลงได้ไหม เฮ้ย มึงแท็กปืนหน่อยดิอย่าให้ปืนมันเล่นดิแท็กปืนด้วยนะ
ตีหิ้วมึงลงดิมึงลงให้หมดเลยถูกกระจกถูกกระจกตีหิ้วมึงลงฟังกู
ไม่งั้นเพื่อนเล่นยาก ลง
เพื่อนโดนอยู่
ลงดิ
มึงลงมากรุ๊ปตรงกลาง
เฮ้ยมึงอย่าลุมเยอะนะอย่าลุมเยอะอย่าลงหมดมึงแท็กปืนด้วย GDB ที่กูเซ็ตไว้มึงแท็กปืนมันอย่าให้ปืนมันได้เล่น
กูโดนปืนยิง
อย่าลุมเยอะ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 มึง2-1พออย่าลุมเยอะ
ใครแท็กปืนแท็กไปใครแท็กปืนแท็กไป
อย่าลุมเยอะมึงแท็กปืนหน่อยอย่าให้ปืนได้เล่นถูกกระจกตีหิ้วใครอยู่บนรถ
ตายเหี้ยเพื่อนมึงก็ตาย
เฮ้ยมีรถแท็กปืนเขาเปล่า
มึงก็ตายไปเหี้ยกะ
มึงเล่นด้วยกันหน่อยมึงมาเล่นใกล้กันอุ้มเพื่อนไวๆ
มึงเอามันดิ
เป็นที่อะไร เป็นที่อะไร
จบตบด้วยเพื่อนเอาตบด้วย
มึงอุ้มมันไว้เลยมึงอุ้มมันไว้เลยมึงอุ้มคามือไว้เลยมันไม่ไหวมึงอุ้มมาคามือไว้เลยมึงชุบเพื่อนหน่อย
เชี่ย
มันไม่ไหวมึงแค่เล่นด้วยกัน2-1มึงดูคนเอามึงแค่เล่น2-1มึงชุบเพื่อนหน่อย มึงอย่าแยกกันเล่น
อุ้มเคไปตายแล้วอุ้มไป
มึงอุ้มติดมือไว้เลยอย่าให้มันชบได้มึงอุ้มติดมือไว้เลย สวยไปเต้มึงเอาเพื่อนมามึงเอาเพื่อนมา
ล้มเฉยๆล้มเฉย
พี่ลิฟพี่ลิฟยิงผมพี่ลิฟพี่ลิฟพี่ลิฟ
กลางไฟเมื่อกี้นี้
พี่กลับมาแล้วหนู เฮ้ยมึงเห็นเปล่าตรงเกาะกลางอ่ะมันเหลืออยู่มึงเล่นกันเลย2-1อ่ะมึงไหว เฮ้ยมึงส่งเพื่อนหน่อยเฮ้ยขึ้นรถแท็กปืนให้หน่อยดิมีปืนอยู่บนรถเนี่ยเฮียเล่นฟรีเลย ไอ้เฮียกูตายกูตาย
ใจเย็นพี่โนใจเย็น ตายไปเหี้ย
เฮ้ยมึงถือศพติดมือเลยมึงถือศพติดมือเลยถือศพติดมือเลยถือศพติดมือเลยถือเลย มึงเอามีดบอลเลยเอามีดบอลเลยถือศพติดมือเลย อุ้ยเย็ดแม่
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยเห็นปะเพื่อนตายอ่ะเย็ดพี่ก๊อกอ่ะพี่ก๊อกอ่ะ
เฮ้ย
เห็นปะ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 เขาอุ้มศพอ่ะอุ้มศพอ่ะเห็นปะ อุ้มศพอ่ะ
เสียงปืนหมดเสียงปืนหมด กูไม่รู้เป็นยังไงนะสถานการณ์ตอนเนี้ยแต่เสียงปืนหมดไปแล้ว
ใครมีมีดเปลี่ยนมีดระเบิดมึงสั่งไปหน่อย ใครมีมีดเปลี่ยนมีดระเบิดเลย เปลี่ยนมีดระเบิดไอ้ดำมึงกลับมาเปลี่ยนใช้มีดระเบิดเลยแล้วถือศพค้างไว้อย่าให้มันเละ
ว้าวุ่นเลย
มึงเปลี่ยนมีดระเบิดมันเลยมึงจับคู่เล่นกันอย่าลืมแท็กปืนให้กูด้วย
คาถานะรุโตะ
เฮ้ยทำไมมึงไม่แท็กปืนน่ะมันยิงฟรีเนี่ย ใครเล่น GDB วะ
เพื่อนตายอ่ะเพื่อนตายเพื่อนตายอ่ะ
เฮ้ยมึงเห็นแท็กขาวดำปะ
มียาว
มึงถือศพติดมือไว้ดิ สัตว์กูเองไอ้เหี้ย
เพื่อนมาชุบเพื่อนมาชุบเพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนมาชุบควายตายผมได้เหี้ย
แท็กไปแท็กไปมึงจับคู่เล่นแล้วถือศพมึงจับคู่เล่นแล้วถือศพมันไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวแล้ว จับคู่เล่นแล้วถือศพไปมีมีดเอามีดเล่นเลยไหมมึงออกมาไหมมึงคอยคมข้างนอก มึงเอามีดเลย
ไอ้เหี้ย
โอ๊ยโทษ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  เฮ้ยมึงอย่าลุมเยอะมันเป็นเป้าเยอะ
ลุงไม่มา
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงเอาปืนกับกูหน่อยดิเนี่ยคันเนี้ยไอ้จีบ้าจีบ้ามึงเห็นปืนป่ะแถขาวไอ้เหี้ยยิงฟรีจัด ลบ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  เห็นปืนเปล่า
ยิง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 หัวขาวอ่ะหัวขาว
จีบ้าไม่เห็นกูไล่มันมาปะ ในไฟมีปืนอีกเป้า ในไฟมีปืนอีกเป้าเดี๋ยวว้ายแบกไปอยู่แบกไปอยู่ขอโทษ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 
กลับมาไม่หมดไม่หมด
เฮ้ยมึงอย่าลุมเยอะมึงไว้ใจเพื่อนไว้ใจเพื่อนเล่นเลย อย่าลุมเยอะที่เหลือมึงเซ็ตรถรอเลย ที่เหลือใครมีโอกาสเข้าวอเข้าวอ เฮ้ยกระจายคำสั่งหน่อยดิเข้าวอใครไม่มีอะไรเซ็ตรถเลย มึงเซ็ตรถเลย ไหนกูอยู่ไหนอะเอามันมาดิ
รถเจ็บรถเจ็บ
เออกูเห็นถูกกระจกปืนอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเราได้เฮีย เราได้สัตว์ ไปเราได้
เห็นกูปะเห็นกูปะ
โอ้ยเราเหลือเยอะ
ประเด็นคือรถจะพัง มึงฟังกูในไฟไหวไหมในไฟไหวไหมกูจะวนกลับไปอีกรอบนึง คือรถจะพัง
เบอร์เอ้ตามมานี้ได้ปะตามมา
เฮ้ยเข้าวอเซ็นรถใครมีศพเข้าวอเซ็นรถอย่าช้า